พอพูดถึงเรื่องทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีปริมาณอยู่สองปริมาณนะครับ ก็คือปริมาณสเกลาร์กับปริมาณของเวกเตอร์นะครับ ปริมาณแบบเวกเตอร์เนี่ยนะครับจะมีทั้งขนาดนะครับแล้วก็ทิศทางชัดเจน พูดถึงทิศทางของเวกเตอร์เนี่ยนะครับ เราจะต้องอ่านทิศทางมันเนี่ยนะครับจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเวกเตอร์เส้น เอ บี ที่ว่านั้นนะครับมีลูกศรชี้จาก B นะครับมาหา A เราต้องการเวกเตอร์นี้ว่าเวกเตอร์ บี เอ ครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเวกเตอร์ เอ บี กับเวกเตอร์ บี เอ เนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันครับ แต่ทิศทางมันจะสวนทางกัน และโดยนิยามแล้วเนี่ยมันจะมีขนาดนะครับเท่ากันและทิศทางเป็นติดลบนั่นเอง นั่นหมายความว่าเวกเตอร์ เอ บี จะมีค่าเท่ากับติดลบของเวกเตอร์ บี เอ
ตอนเดินทางไปตามเวกเตอร์
สวัสดีครับ มาส่งพัสดุครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อันนี้พัสดุครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทรายขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ โอเค
แล้วเดี๋ยวรบกวนเซ็นรับตรงนี้ด้วยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ อ่า โอ้ คุณเจ้าหน้าที่ค่ะทรายสงสัยมานานแล้วอะค่ะว่าพวกที่เป็นตัวย่อด้านหน้าเลขพัสดุตรงเนี้ยค่ะ เขาหมายถึงอะไรเหรอคะ
อ๋อ ถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยไปดูในคลิปดูนะครับ
คำถามอ่านรอบตัววันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการส่งไปรษณีย์ค่ะ และตัวเลือกของเราก็คือ ในประเทศ ด่วนพิเศษ ลงทะเบียน คิดค่ะ
นี่คือกล่องอะไรฮะ
ไปรษณีย์
กล่องไปรษณีย์บอกในประเทศส่งอะไรในประเทศกันบ้าง
ไปถึงนะคะ มันก็จะมีช่องระหว่างให้ไปเอาใบเหมือนเป็นบัตรคิวอะค่ะ
อืม เออ
ก็มันก็จะมีคนรอเยอะหน่อย
ยอดแล้วยังไงต่อ พอต่อปั๊บ
พอพอไปถึงคิวเราใช่ไหมคะเขาก็จะค่ะเขาจะขอบัตรประชาชนก่อนนะคะ
เออ ขอบัตรประชาชนด้วยอ่าแล้วก็
ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าส่งแบบ อี เอ็ม เอส หรือว่าลงทะเบียนค่ะ เพราะว่า
ถึงไหม
อี เอ็ม เอส มันเหมือนภายในวันเดียวก็น่าจะถึงแล้วอะค่ะ
เออน่าจะถึงอ่าคำถามนี่จะถามว่าอะไรตอบในประเทศ
ถ้าส่งในจังหวัดกาญจนบุรี เขาเรียกว่าส่งที่ส่งที่ใด
ส่งแบบ
ส่งแบบในประเทศ
น่าเป็นไงด่วนพิเศษอ่ะ
ด่วนพิเศษก็ส่วนใหญ่นะคะ ของจะถึงภายในวันพรุ่งนี้อะค่ะ ตอนเช้าถ้าสมมติเราส่งเย็นมากก็อาจจะถึงตอนกลางคืนนะคะ
เออ เออเอ้ยกลางคืนเขาส่งเหรอ
<laughs> บางครั้งหนูเห็นพัสดุมาส่งตอนหนึ่งทุ่มก็มีนะคะ
ฮะ อ้าวหนูเห็นที่ไหน
บ้านหนูเนี่ยแหละค่ะหนูสั่งพัสดุเขามาค่ะ
บ้านหนู หนูเห็นที่เขาส่งส่งมาที่บ้านทุ่มหนึ่งเหรอ
ค่ะ บางครั้งอะค่ะ
ด่วนพิเศษอ่ะคำถามเนี่ยถามว่าอะไรตอบด่วนพิเศษ
ถ้าเราต้องการให้ลูกค้าได้ของภายในพรุ่งนี้จะให้ส่งแบบใดค่ะ
เอาแบบใดล่ะ
แบบด่วนพิเศษค่ะ
ถ้าต้องการเย็นนี้
ด่วนพิเศษมากค่ะ
อ่ะด่วนพิเศษมากต้องการเดี๋ยวนี้
วิ่งไปหาเลยดีกว่าไหมคะ
วิ่งหาอะไรเอา ลงทะเบียนอะไรลงทะเบียนเนี่ย
ลงทะเบียนก็จะนานกว่า อี เอ็ม เอส หน่อยอะค่ะ
เคยส่งป่ะล่ะ
เคย
อ่าเป็นไงนานกว่ายังไงเป็นเดือนไหม
ไม่ถึงค่ะ
เอามันเกินไปนะอย่างนั้นไม่รู้จะลงทะเบียนทำไมรู้ไหมทำไมเราต้องลงทะเบียน
เพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่รีบส่งเหมือนดิเขาไม่อาจจะไม่รีบแบบคนที่อยากได้แบบด่วนนะคะ
ทำไมครับ อ่าไม่ด่วนมากก็เอาลงทะเบียนอ่า
เพราะว่ามันถูกด้วย
เราพูดกันไปแล้วนะครับถึงการส่งไปรษณีย์ทั้งในประเทศ ด่วนพิเศษและลงทะเบียน
จากที่ฟังดูแล้วนะคะน้องๆเนี่ยล้วนแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการส่งไปรษณีย์มาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะและคำถามของเราก็คือ อักษร อาร์ บนพัสดุไปรษณีย์หมายถึงการส่งแบบใด
คุณผู้ชมล่ะครับเคยสังเกตสัญลักษณ์ทางไปรษณีย์กันบ้างไหม
เลือกคำตอบค่ะ
ในข้อนี้น้องๆกระจายกันตอบทั้งสามข้อโดยเลือกตอบข้อคอควายลงทะเบียนมากที่สุด
อ่าสองหนุ่มตอบกอไก่
ครับ
อา คือในประเทศทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับ
อืม
เพราะว่าการส่งส่วนใหญ่การส่งในประเทศจะพบเห็นได้ง่ายบ่อยที่สุด เพราะว่าไอ้ตรงสแกนบาร์โค้ดมันมี ที เอช หมายถึงในประเทศไทย
โอ
อ
ครับ
ทีเอชประเทศไทยส่งในประเทศแน่ๆเลย
ื ม
ครับ
อันนี้แบบไม่ไม่ไปไหนล่ะอ๋อ
อยู่ในนี้
อะแล้วแต่เราให้ดู R นะ
อ่า ก็น่า จะหมายถึงการส่งของไปรษณีย์อะครับ น่าจะเป็นตัวย่อของไปรษณีย์
อ่าไปรษณีย์คิดว่าเป็นตัวย่อไปรษณีย์อะไรก็ว่าไปละแต่ว่าที
ค่ะ อ่าฮะ
เอช เห็นมาตรงบาร์โค้ด
คือมันมันดันอยู่ในแผ่นเดียวกันเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกันใช่ไหม
เออก็เลยคิดว่าในประเทศ
ครับ
ตัว R คือด่วนพิเศษทำไมครับ
มันอาจจะเป็นคำแบบอาจจะเป็นอักษรที่เร่งรีบค่ะ
เร่งรีบ
R คือเร่งรีบ
เร่งรีบ
อ๋อ
สำเนียงดีมากเลย
ภาษาอังกฤษภาษาทับศัพท์เร่งรีบภาษาอังกฤษก็มี rush ไง
อ่าใช
อ่า rush อะไรเงี้ยนะเออ
่
แม่ค้าออตต้าตอบหน่อยทำไมคิดว่า
ตะ
R คือลงทะเบียน
ก็พอดีว่าไปเห็นตามไปรษณีย์ค่ะ พอไปเห็นตามเคาน์เตอร์เขาก็จะแยกไว้สองแผ่นนะคะระหว่างลงทะเบียนกับ
อืม
อี เอ็ม เอส ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะ มันเป็นกระดาษเขียนคำว่า อี เอ็ม เอส ลงทะเบียนนะคะ
โอ
แล้วมัน้ก็จะเป็นคล้ายๆสติกเกอร์แปะเป็นพวกนี้อยู่อะค่ะ
อ๋อคนอื่นเคยเห็นไหม
อืม
ที่หนูรู้เพราะว่าพอลูกค้ามาที่ร้านอาแล้วบอกว่าลงทะเบียนอาก็จะหยิบสติกเกอร์อันนี้ให้อะค่ะ
สังเกต R ที่ร้าน
อ
สังเกต R ที่ร้าน
ื ม ชอบเหตุผลของทุกข้อเลยนะคะแต่ว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมีเพียงข้อเดียวเท่านั้นค่ะและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ คอควายค่ะ
อักษรตัว R ย่อมาจาก Register หมายถึงส่งแบบลงทะเบียน การส่งแบบด่วนพิเศษจะใช้อักษร อี เอ็ม เอส ย่อมาจาก Express Mail Service ใช้เวลาส่งไม่เกิน สาม วัน พัสดุก็จะถึงปลายทาง ซึ่งทั้งสองแบบนี้สามารถตรวจสอบการส่งได้ทางเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทย ส่วนการส่งพัสดุในประเทศจะใช้อักษร P ย่อมาจาก Parcel Service เป็นการส่งพัสดุแบบธรรมดาในประเทศ ซึ่งการส่งแบบนี้ไม่สามารถตรวจสอบการส่งได้ทางเว็บไซต์ครับ
โอ้โห เป็นคลิปที่ได้ความรู้เยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ โอ้ นี่กว่าจะขับมาถึงตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยดูในแผนที่แล้วเนี่ยเหมือนการขจัดมันจะใกล้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าระยะทางจริงๆกับทิศทางของเวกเตอร์ต่างโอ้โหกว่าจะมาถึงนะครับโอ้ไกลมากเลยครับ
ฮะ อ้าว มีทั้งการกระจัด มีทั้งเวกเตอร์ มันไม่เท่ากันเหรอคะ หรือว่ามันคืออะไรคะ
โอ้ยถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ
ค่ะ
Why Room ห้องพิเศษใส่ไข่
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ งั้นเชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยอากาศร้อนนะครับเนี่ย
พักผ่อนก่อนค่ะ
ผมขออนุญาตถอดหมวกนะครับดูเป็นมิตรไปหน่อย
ค่ะ มิตรภาพเหรอคะ
มิตรมิจฉาชีพครับ
อุ๊ยตายแล้วหนูกลัวนะคะ
พอถอดออกมาแล้วดูเป็นมิตรภาพมากขึ้นครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับเออเมื่อกี้เราพูดถึงเกี่ยวข้องกับคำว่าการกระจัด กับทิศทางแล้วก็คำว่าเวกเตอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือในทางคณิตศาสตร์เนี่ยครับเราจะกำหนดปริมาณนะครับแล้วก็ทิศทางออกมาเป็นสองรูปแบบ
ค่ะ
ก็คือในรูปแบบของปริมาณสเกลาร์
อ๋อ
กับรูปแบบปริมาณแบบเวกเตอร์
ค่ะ
รูปแบบปริมาณแบบสเกลาร์เนี่ย คือมีเพียงแค่นะครับขนาดเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปริมาณแบบเวกเตอร์เนี่ยจะมีทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
เช่นความเร็วความเร่งอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเวกเตอร์ ถ้าเป็นสเกลาร์ก็พวกน้ำหนักส่วนสูงอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นปริมาณแบบสเกลาร์เฉยๆนะครับ บางทีการเขียนเวกเตอร์เนี่ยเราอาจจะเขียนอธิบายด้วยลูกศรนะครับของการอธิบายว่ามันจะไปทางไหนนะครับไปด้านบนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือไปทางทิศตะวันตกไปทางทิศใต้ไปทางซ้ายไปทางขวาพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เขียนออกมาเป็นลูกศรให้ชัดๆนะครับเขียนแบบลูกศรแบบนี้
อืม
อย่างนี้จะถือว่าเป็นการเขียนแบบเวกเตอร์นะครับแล้วเวลาอ่านชื่อ
ค่ะ
ก็ต้องอ่านจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย
ค่ะ
วิธีการอ่านเนี่ยจะอ่านว่าเวกเตอร์ เอ บี ครับ
ค่ะ
เขียนแทนด้วย เอ บี แล้วเขียนหัวลูกศรข้างบน นะครับซึ่งนั่นมีความหมายว่าเวกเตอร์ A ไปหา B นี่คือวิ่งจากจุด A ไปหา B ในทิศทางนี้
ค่ะ
ในเรื่องของเวกเตอร์เนี่ย เวกเตอร์ เอ บี เนี่ยจะไม่ถือว่าเท่ากับเวกเตอร์ บี เอ นะครับ
เหรอคะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีขนาดเท่ากันก็คือสามหน่วยที่เห็นในนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทิศทางมันสวนทางกัน
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ไม่ถือว่ามันเท่ากัน แต่เราสามารถที่จะพูดได้ว่า อ๋อ เวกเตอร์ เอ บี ที่ว่านี้นะครับ มีขนาดเท่ากับติดลบหนึ่งของเวกเตอร์ บี เอ นั่นเองครับ
อ๋อค่ะ
เราสามารถพูดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับอ่าพอเราเข้าใจคำว่าเวกเตอร์และการเขียนแล้ว
ค่ะ
เราจะถือว่าจุด A เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จุด B เรียกว่าจุดสิ้นสุดของเวกเตอร์นะครับผม
ค่ะ
คราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงนะครับทิศทางแล้ว เราพูดถึงระยะบ้างนะครับ คราวนี้ระยะของมันเนี่ยหรือขนาดของมันเนี่ย
ค่ะ
ในทางคณิตศาสตร์ก็จะเขียนด้วยสัญลักษณ์เหมือนกับคำว่าค่าสมบูรณ์อ่า
อ๋อ เป็นเส้นตรงสองเส้น
ใช่แล้วเราจะเขียนค่าอย่างนี้ให้ถือว่าอย่างนี้เรียกว่าขนาดของเวกเตอร์นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางทีเราอาจจะเขียนย่อๆสั้นๆนะครับ เขียนเป็นเวกเตอร์ u นะครับ หรือว่าเขียนเป็นเวกเตอร์ v ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการที่เราไม่ต้องเขียนเยอะนะครับ อาจจะเขียนชื่อย่อๆของมันก็ได้
อืม
แต่เราต้องตอบให้ได้นะครับว่าเวกเตอร์นั้นมาจากไหนและเริ่มต้นที่ไหนและไปจบที่ใด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โอเคนะครับ พอพูดถึงอย่างนี้แล้วทำให้ผมนึกถึงแผนผังนะครับ ถ้าเกิดเป็นแผนผังเมืองเมื่อกี้นะครับ อย่างนี้นะครับโอ้สวยไหมครับ
โอ้โฮ สวยมากค่ะ เป็นระเบียบ
อย่าง อ่าถ้าอย่างนี้เวลาเราวิ่งไปตามจุดต่างๆ สมมุติเราต้องการนะครับ จุดพิกัดตรงนี้นะครับ ให้เป็นจุด A
ค่ะ
แล้วเราต้องการจุดตรงนี้มาจุด B นะครับนะเราก็วิ่งขึ้นมาตามเวกเตอร์นี้อ่านว่าเวกเตอร์ เอ บี
ค่ะ
แล้วถ้าเกิด B มา C อย่างนี้ครับ C มา D D มา E และ E มา F อย่างนี้
ค่ะ
ถ้าผมถามว่า ผมอยากจะวิ่งจากจุด A ไปจุด D ผมจะวิ่งไปได้กี่เส้นทาง
อ๋อ
เส้นทางที่หนึ่งครับ ผมอาจจะวิ่งมาทางนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นั่นแปลว่าผมวิ่งจาก A ไป B เวลาเราเขียนเป็นเวกเตอร์เราจะเขียนเวกเตอร์
ค่ะ
เอ บี
ค่ะ
บวกกับ B ไป C
อ๋อ
อ่าเป็นเวกเตอร์ บี ซี
ค่ะ
แล้วก็จาก C ไป D ใช่ไหมครับ บวกด้วยอะไรครับ เวกเตอร์ ซีดี
ซีดี
อย่างนี้ครับ
ค่ะ
นั่นมีความหมายว่านี่คือ A D จะเห็นไหมครับ
อืมค่ะ
จะเห็นว่าจาก A ไป D เนี่ยนะครับ จะมีระยะทางที่สั้นกว่าความยาว A ไป B B ไป C และ C ไป D
เหมือนเป็นทางลัดเลยค่ะ
ใช่ครับ อย่างเงี้ยเราเรียกไอ้ระยะสิ่งที่บอกว่า A ไป D เนี่ยเรียกว่าการกระจัดครับ
อ๋อค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วการกระจัดเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของชีวิตจริงๆเราคงไม่สามารถทะลุตึกไปได้
นั่นสิคะ
ถึงบอกไงครับว่าเมื่อกี้การกระจัดมันดูสั้นครับแต่ระยะทางมันยาว
อ๋อ ระยะทางจริง ๆ ที่มาคือยาวกว่าเพราะต้องอ้อมนะคะ
ใช่ครับ ถูกครับ
อืมค่ะ
นอกจากนั้นนะครับเราสามารถยังวิ่งเส้นอื่นได้อีก
ค่ะ
ถ้าเกิดจะไปหาจุด D เนี่ยนะครับเราอาจจะวิ่งมาที่ เอ เอฟ
ค่ะ
แล้วมาที่ เอฟ อี แล้วมาที่
อ๋อ
อี บี
ค่ะ
มาที่ บี ซี แล้วก็มาที่ ซี ดี
โอ้ก็ได้เหมือนกัน
เราจะเห็นว่ามันก็วิ่งได้เส้นทางอื่นเหมือนกัน แต่แน่นอนครับว่าการกระจัดก็ยังเท่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นแล้วว่ามันวิ่งในทางของเวกเตอร์ได้หลายรูปแบบ แต่หัวใจสำคัญของการต่อเวกเตอร์หรือการบวกเวกเตอร์นั้นต้องอย่าลืมว่าเราต้องเอาหางไปต่อหัวอีกตัวหนึ่งเสมอ
อืม
สังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดผมจะวิ่งจาก A ไป E ผมวิ่งมา
ค่ะ
เอ เอฟ นะครับ นั่นเป็นแปลว่ามันเป็นเวกเตอร์ เอ เอฟ นะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ไปบวกด้วยเวกเตอร์ F เห็นไหม
อ๋อ
E ก็คือเอาหางเนี่ยนะครับไปต่อหัวอีกฝั่งหนึ่งเสมอ
อ๋อ จุดสิ้นสุดไปเป็นจุดเริ่มต้น
ถูกต้องครับ และตอนจบของมันเนี่ยจะต้องกลายไปเป็นจุดเริ่มต้นสุดท้ายและจุดสิ้นสุดสุดท้ายนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
คือ เอ เอฟ นะครับแล้วเขียนเวกเตอร์ข้างบน
อืม
นี่คือวิธีการเขียนเวกเตอร์อย่างง่ายๆนั่นเองครับ ในเรื่องของเวกเตอร์นี้นะครับยังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการวัดแบบระยะทางต่างๆได้ด้วยนะครับ
เหรอคะ
อ่าพอสมมติถ้าเกิดว่าผมต้องการเวกเตอร์เนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดโจทย์ต้องการเขียนเนี่ยเวกเตอร์เนี่ยให้ออกมาในรูปของทิศทางต่างๆนะครับสมมุติว่าเราบอกว่าเนี่ยเราจะไปนะด้วยทิศทางนะครับทิศใต้
อ๋อ
ขนาดหนึ่งร้อยเมตรอย่างนี้นะครับเราก็เขียนนะครับทิศขึ้นมานะครับเหนือใต้ออกตกนะครับแล้วก็เขียนนะครับลงมาหนึ่งร้อยเมตรอย่างนี้คือวิ่งออกมาทางตรงนี้หนึ่งร้อยเมตรนั่นเอง
อืม ทิศใต้ค่ะอา
ครับผมแล้วถ้าเกิดเราพูดใหม่ครับเราบอกว่าเฮ้เราจะวิ่งนะครับไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสิบห้าเมตรก็ต้องวิ่งจากจุดเริ่มต้นครับไปทางตะวันออกเฉียงเหนือสิบห้าเห็นไหมครับเวกเตอร์มันจะมีขนาดและทิศทางเสมอและอย่างเมื่อกี้ข้อนี้ก็คือวิ่งมาทางนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อไปครับถ้าบอกว่าเอ๊ะไม่อยากพูดเป็นทิศเพราะมันไม่ละเอียดพอ
ค่ะ
อยากพูดเป็นองศา
ได้ไหมคะ
ได้ดีครับ
โอ
คราวนี้ถ้าเกิดเราจะพูดเป็นองศาเนี่ยนะครับคราวนี้เราจะต้องวัดองศาไม่เหมือนกับการวัดแบบตรีโกณ
้ ค่ะ
คือการวัดแบบตรีโกณมิติเนี่ยนะครับเส้นกราฟเนี่ยเราจะวัดจากศูนย์เสมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในเรื่องของเวกเตอร์เนี่ยนะครับเราจะไม่วัดจากแกน x หรือแกนศูนย์นะครับเราจะสตาร์ทจากทิศเหนือเท่านั้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเราจะเริ่มต้นที่ทิศเหนือ
ค่ะ
เป็นแกนเริ่มต้น
อ๋อ
เวลาเราวัดยี่สิบเมตรไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศา
ค่ะ
เราวัดอย่างนี้นะครับนะเริ่มต้นจากทิศเหนือนะครับ
ค่ะ
กางออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบองศา
โอ
นะค้รับซึ่งมีระยะทางหรือความยาว
ยี่สิบ เมตรค่ะ
นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเวลาวัดเราวัดนะครับกับแกน y หรือทิศเหนือเสมอครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมาลองดีกว่าครับให้น้องๆทางบ้านได้ลองทำดูสมมุติว่าเออผมอยากจะเดินทางไปทางทิศตะวันตก
ค่ะ
เฉียงเหนือเป็นระยะทางห้ากิโลเมตร
ค่ะ
แล้วนะครับเดินทางไปในทิศสองร้อยยี่สิบ สิบห้า
อืม
องศานี่นะครับเป็นระยะทางอีกห้ากิโลเมตร
ค่ะ
อ่าเอามาผสมกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ถามว่าผมเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเนี่ยกี่กิโลเมตร
อ๋อ
ตรงนี้ต้องใช้ความรู้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยด้วยนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
ค่ะ
จากเงื่อนไขนี้นะครับเรากำหนดให้จุดเริ่มต้นก็คือตัวผมเองนะครับให้เป็นพิกัด A
ค่ะ
จากตรงนี้ผมต้องการไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ
แปลว่าผมต้องวิ่งถอยไปนะครับสี่สิบห้าองศา
อ๋อ
นะครับระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันตกนะครับสี่สิบห้าองศาเพราะมันอยู่ระหว่างกลางดังนั้นผมวิ่งไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับห้ากิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอผมวิ่งไปห้ากิโลเมตรตำแหน่งใหม่ที่ว่านี้ตามเวกเตอร์ เอ บี ตำแหน่ง B จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายของเส้นนี้ คราวนี้เหมือนเดิมครับโจทย์ระบุไว้ว่า ผมต้อง เดินจากจุด B เนี่ยนะครับ นะไปอีกสองร้อยยี่สิบห้าองศา
ค่ะ
นะครับจากจุด B
อ๋อ
ตอนนั้นเราก็เลยต้องสร้างเส้นกราฟเหนือใต้ออกตกขึ้นมา
ค่ะ
ให้ทิศนี้เป็นทิศเหนือนะครับ
ค่ะ
แล้วเราต้องการไปในทางทิศเท่าไหร่นะครับสองร้อยยี่สิบห้าต้องวัดจากแกน y ข้างบนนะครับหรือว่าจากจุดเหนือขึ้นมานะครับวิ่งหมุนมาตามแกนสองร้อยยี่สิบห้าเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อีกห้าหน่วยครับหรืออีกห้ากิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาจบที่ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่ง C
ค่ะ
เขาถามว่าจากตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะนะครับ มีระยะทางหรือการกระจัดสั้นที่สุดจากจุด A ไปจุด C คือเท่าใดครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าตามระยะทางจริงๆก็ต้องเลยครับห้ากับห้าก็เป็น
สิบ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดต้องการการกระจัดเนี่ยเราสังเกตไหมครับว่าตรงนี้มันกลางเท่าไหร่นะครับสี่สิบห้าองศา
ค่ะ
พอตรงนี้กลางสี่สิบห้ามาชนตรงนี้ก็ต้องกลางอีกเท่าไหร่ครับสี่สิบห้าองศา
ค่ะ
มันแบ่งลงมาตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับเพราะตรงนี้มันหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ
อ๋อ
บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่จะเป็นสองร้อยยี่สิบห้า บวกเพิ่มอีกสี่สิบห้าองศา
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเพิ่มไปสี่สิบห้าก็กลายเป็นสองร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ ค่ะอา
นั่นแปลว่าไอ้ตรงนี้กลางทั้งหมด
ๆ เก้าสิบ องศาค่ะ
เอ๊ะพอเป็นเก้าสิบแล้วมันก็คือ
มุมฉาก
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นั่นแปลว่าไอ้รูปนี้จริงๆคือรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้กลางห้ากิโลเมตรตรงนี้กลางห้ากิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นด้านนี้จะต้องใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัส ซึ่งสูตรพีทาโกรัสก็จะกล่าวไว้ว่านะครับ เอ ซี ยกกำลังสอง
ค่ะ
จะเท่ากับด้าน
เอ บี กำลังสองบวกด้วย บี ซี ยกกำลังสองค่ะ
เยี่ยมเลยครับเมื่อกี้ เอ บี ของเรามีค่าเท่ากับกี่กิโลเมตรนะครับ
ห้า กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็ บี ซี เราเนี่ยยาวกี่กิโลเมตรนะครับ
ห้า กิโลเมตรค่ะ
ห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้าบวกกับยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่นะครับ
เป็น ห้าสิบ ค่ะ
ดังนั้น นะครับ เอ ซี กำลังสองมีค่าเป็น ห้าสิบ กิโลเมตร เฮ้ยถ้าผมต้องการแค่ เอ ซี เฉยๆเนี่ยก็ต้องทำการถอด root ออกทั้งสองข้าง
ค่ะ
นะครับถอด root ออกเสร็จปั๊บก็จะกลายเป็น root ห้าสิบ ซึ่งดึงตัวประกอบออกมาได้เป็น
ห้ารูทสองค่ะ
อืมเยี่ยมมากครับถ้าเกิดเป็นค่าประมาณ root สองก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ แล้วไปคูณ ห้า นั่นเองนะครับนี่คือการกระจัดนะครับจากจุด A ไปที่จุด C โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทิศต่างๆของเวกเตอร์นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นตัวเลขมันยังดูง่ายเกินเกินไปครับเรามาหาเวกเตอร์ที่มันเท่ากันดีกว่าแน่นอนการจะเป็นเวกเตอร์ที่เท่ากันเนี่ยจะต้องมีความพิเศษอยู่ที่ว่า
ค่ะ อ๋อ
หนึ่ง ขนาดต้องเท่ากัน
อืมค่ะ
สอง ทิศทางต้องตรงกันโอเคครับดังนั้นถ้าเกิดผมถามแค่ว่าเวกเตอร์ไหนที่มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ที่กำหนดบ้าง
ทิศเดียวกันค่ะ ค่ะ
ตั้งใจดีนะครับจากรูป A B C D E F ผมกำหนดว่าเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่า
ค่ะ
แน่นอนถ้าเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่านั่นหมายความว่าจะมีด้านคู่ขนานกันอยู่ทั้งหมดหนึ่งนะครับสอง สามคู่นั่นเอง
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นคู่ขนานกันแปลว่ามันต้องขนานกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอมันขนานกันก็แปลว่าความชันมันต้อง
เท่ากันค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดผมถามว่าเวกเตอร์ เอ บี นะครับมีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์อะไรเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มต้นจาก
อา
เอ บี
ค่ะ
นะครับคือจาก A มา B ให้ทุกคนนะครับเริ่มเขียนลูกศรจาก A วิ่งไปที่ B
ค่ะ
แน่ๆแหละครับถ้าเรามองในจอนี้มันต้องเท่ากับ E D ไม่ก็ ดี อี
ค่ะ
แต่คำถามคือเราควรจะตอบเป็น ดี อี หรือ อี ดี ครับ
อี ดี ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็เป็นทิศทางเดียวกันค่ะ
เยี่ยมมากครับงั้นเราควรตอบว่าเป็นเวกเตอร์นะครับ อี ดี นั่นเองนะครับอ่าโอเคไหมครับเวกเตอร์ อี ดี นั่นเองเอ๊ะเพิ่มอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันมาให้น้องๆทางบ้านลองทำอีกสักครั้งแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะได้เวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์
ค่ะ
บี ซี ครับอ่าดูเวกเตอร์ บี ซี นะครับเวกเตอร์
ค่ะ
บี ซี นะครับถามว่าเวกเตอร์ไหนที่มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ บี ซี ครับ
ก็ต้องเป็นเวกเตอร์ เอฟ อี ค่ะ
อ่าเวกเตอร์ เอฟ อี นะครับเป็นเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ บี ซี เห็นไหมครับเพราะน้องๆจะเห็นไหมครับว่าถ้าเรามองดีๆนั้นเวกเตอร์นะครับที่มันเป็นคู่ขนานกันก็คือเวกเตอร์ เอฟ อี และไม่ก็เวกเตอร์ อี เอฟ
ค่ะ
แต่เราควรเลือกเวกเตอร์ เอฟ อี นะครับที่เป็นทิศทางเดียวกันนะครับอืม
ค่ะ
คราวนี้นะครับมาลองดูอีกเงื่อนไขพิเศษหนึ่ง
ค่ะ
ยังจำเรื่องคำว่านิเสธได้ไหมครับ
ตรงข้ามปะคะ
เยี่ยมมากนะครับงั้นผมถามว่าเวกเตอร์ไหนนะครับที่เป็นนิเสธของเวกเตอร์ บี ซี ครับ
เป็นนิเสธของ บี ซี ก็เป็น อี เอฟ ค่ะ
อ่านะครับเวกเตอร์ B ไป C นะครับจากเริ่มต้น
ค่ะ
B ไปจบที่ C ดังนั้นตัวที่เป็นนิเสธก็ต้องถอยกลับมาในรูปเลยครับเป็น E กับเยี่ยมมากครับเป็น
อี เอฟค่ะ อ่า
E กับ F
สวนทางกัน
และจริงๆมีอีกตัวนึงแอบซ่อนอยู่นะครับ
เหรอคะ
ใช่ครับซึ่งไอตัวที่ซ่อนอยู่ก็คือตัวมันเองนั่นแหละครับ
อ๋อ
ก็คือเวกเตอร์ ซี
ซี บ
บี นั่นีเองครับเพราะโดยนิยามบอกว่านะครับเวกเตอร์นะครับ บี ซี จะเท่ากับลบหนึ่งของเวกเตอร์ ซี บี เสมอครับนี่คือนิยามที่แอบซ่อนอยู่ข้างในพอเราเข้าใจคำว่าการติดลบของเวกเตอร์ในกรณีที่ทิศทางตรงข้ามแล้วความรู้ถัดไปก็คือการเอาเวกเตอร์มาบวกและลบกันเองครับการบวกลบเวกเตอร์นี้นะครับมีเงื่อนไขพิเศษอยู่ที่ว่าการบวกลบเวกเตอร์จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเอาหางมาต่อหัว
ค่ะ ค่ะ
เสมอ
อ๋อ
นะครับเราถึงจะหาคำตอบได้เป็นจุดเริ่มต้นจนถึงจุดปลาย
ค่ะ
อย่างที่เคยกล่าวไปแล้วในตอนเริ่มต้นสมมุติว่านะครับถ้าเกิดว่าผมมีรูปที่เป็นรูปนี้
อืม
นะครับแล้วผมบอกว่าผมอยากได้เวกเตอร์ เอ ดี เวกเตอร์ เอ ดี ก็คือเส้นนี้นะครับอ่าจาก A มา D นะครับนี่
ค่ะ
นะครับบวกกับเวกเตอร์ ดี ซี
อ๋อ
นะครับนั่นแปลว่าผมเอาหางมาต่อหัวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
หัวลูกศรชัดเจนนะครับคำตอบของมันเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดหรือที่เรียกว่าการกระจัด
อืม ค่ะ
เอ ดี กับ ดี ซี เนี่ยนะครับถือเป็นระยะทางเฉยๆแต่ถ้าเกิดจะถามว่าระยะทางที่สั้นที่สุดก็ต้องเป็นเวกเตอร์
เอ ซี ค่ะ
และสังเกตเห็นไหมครับว่าจาก A มาที่ C เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นเป็น A และจุดปลายเป็น
เป็น C ค่ะ
ลูกศรที่สำคัญมากๆในการมองคำตอบนะครับหลายคนอาจจะว่าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมเวกเตอร์ เอ ซี เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ เอ บี บวก บี ซี ได้ไหมครับก็ถือว่าได้
อืม
เพราะว่า เอ บี บวก บี ซี ก็ยังคงเป็น เอซี
อ๋อ
เหมือนกัน
ค่ะ
A มา B และ B ไป C ก็ยังจบที่เป็น A ไปถึง C เหมือนกัน
การกระจัดเท่ากัน
ใช่ครับนั่นหมายความว่าเราวิ่งเส้นไหนก็ได้แต่ดีที่สุดที่ทำให้เราไม่เปลืองพลังงานและเปลืองน้ำมันมากที่สุดก็ควรใช้เส้นที่มันใกล้
ค่ะ สั้นที่สุด
เยี่ยมที่สุดเลยครับนี่คือหัวใจหลักๆของเรื่องเวกเตอร์ซึ่งการเอาเวกเตอร์ไปประยุกต์ใช้เนี่ยก็ต้องพยายามหาให้ได้ว่าเส้นทางไหนใกล้ที่สุด
ค่ะ
จริงๆแล้วใน จี พี เอส ต่างๆนั้นที่ทำการคำนวณนะครับอยู่ในมือถือของเราเนี่ยนะครับมันจะคำนวณการกระจัดที่ใกล้ที่สุดให้เรานะครับเพื่อทำให้เราสามารถเดินทางไปได้ไวที่สุดแต่แน่นอนครับในเรื่องของเวกเตอร์เนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วถนนตรอกซอยเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับมันเป็นเส้นโค้งต่างๆนั้นเอาระยะทางมาคำนวณลึกเข้าไปอีกนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นแปลว่าเวกเตอร์ก็มีส่วนสำคัญในการเอาไปประยุกต์ใช้เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
พอได้ฟังเรื่องการกระจัดแล้วก็เวกเตอร์จากคุณเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย โอ้โห เห็นใจคนส่งพัสดุมากเลยค่ะ เพราะกว่าจะขับมาถึงเนี่ย ต้องอ้อมซ้ายอ้อมขวา อุ้ยไกลค่ะ เหนื่อย
ใช่ครับนี่ถ้าเกิดว่าสามารถหาการกระจัดและทะลุตึกมาได้เลยเนี่ยมันจะใกล้มากๆเลยครับ
อ้อ นั่นสิคะ ว่าแต่ว่าคุณเจ้าหน้าที่ค่ะ พัสดุอันเนี้ยไม่ใช่ชื่อทราย ทรายว่าไม่ใช่ของทรายหรอกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอเอากลับไปที่สำนักงานใหญ่ก่อนนะครับระยะทางก็อีกไกลเลย
ค่ะ
งั้นก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมสรุปให้ฟังอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับเราจะมีปริมาณอยู่สองปริมาณครับก็คือปริมาณสเกลาร์กับปริมาณของเวกเตอร์นะครับปริมาณแบบเวกเตอร์เนี่ยนะครับจะมีทั้งขนาดนะครับแล้วก็ทิศทางชัดเจน พูดถึงทิศทางของเวกเตอร์เนี่ยนะครับเราจะต้องอ่านทิศทางมันเนี่ยนะครับจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเวกเตอร์เส้น เอ บี ที่ว่านั้นนะครับมีลูกศรชี้จาก B นะครับมาหา A เราต้องการเวกเตอร์นี้ว่าเวกเตอร์ บี เอ ครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเวกเตอร์ เอ บี กับเวกเตอร์ บี เอ เนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันครับแต่ทิศทางมันจะสวนทางกันและโดยนิยามแล้วเนี่ยมันจะมีขนาดนะครับเท่ากันและทิศทางเป็นติดลบนั่นเองนั่นหมายความว่าเวกเตอร์ เอ บี จะมีค่าเท่ากับติดลบของเวกเตอร์ บี เอ โดยธรรมดาแล้วตัวขนาดของเวกเตอร์เนี่ยนะครับเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เหมือนค่าสมบูรณ์ครับคือจะเขียนเป็นรูป absolute ครอบไว้นะครับให้ถือว่าอย่างนี้เรียกว่าขนาดของเวกเตอร์ที่เราสนใจถ้าเกิดเราจะบวกลบเวกเตอร์นั้นเทคนิคที่ดีที่สุดก็คือการเอาหางมาต่อหัวนะครับ
หากน้องๆมีคำถามนะคะ แล้วอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ สามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ สำหรับวันนี้คุณเจ้าหน้าที่โซ่และพี่ทรายต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับงั้นผมขออนุญาตเอากล่องนี้กลับไปที่สำนักงานใหญ่ก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ หูแต่ระยะทางไกลนะคะเนี่ยยังไงก็ขับรถดีๆนะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองดีๆค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับ